ครับผมยินดีต้อนรับสู่ WHATEVER นี่ก็คือเด็กฝึกงาน เดอะซีรีส์นะครับผมก็วันนี้นะครับก็ต้องมาชดใช้กรรมจากเมื่อวานนะครับที่ไม่ได้ทำงานเลยวันนี้ก็ต้องตื่นมาทำงานแบบ non stop นะครับผมเพิ่งลงไปส่งเจ้าเจมไปพอดีเจ้าเจมก็กลับบ้านนะครับมัน work from home นะจริงๆมันจะกลับมาทำงานที่บริษัทแหละแต่ก็ work from home ต่อมันก็เลยกลับไปอยู่บ้านนะครับก็เหลือแค่ผมคนเดียวแล้ววันนี้ก็น่าจะอีกนานนะกว่ามันจะกลับมาครับผมวันนี้ก็คงต้องทำงานวนๆไปละมั้ง ยังไม่ได้วาดรูปเลย ก็นั่นแหละครับไปทำงาน ว้าว โอ้จอเหลืองจัง ก็นั่นแหละครับผม วันนี้ยังอีกยาวไกลนะชดใช้บาปที่เมื่อวานไม่รู้จักทำงานนะมัวแต่เล่นเกมก็นั่นแหละครับงานมันก็ต้องเสร็จวันนี้นะผมก็ต้องทำให้มันเสร็จนะครับผม ก็วันนี้น่าจะค่อนข้างที่จะไม่ต้องเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องเลยค่อนข้างที่จะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับนอกจากไอ้นั่งทำงาน บ้านนี่แหละนะ จะได้เสร็จสักทีแล้วก็จะได้หนีไปวาดรูปหรือว่าหนีไปวาดรูปก่อนดีกว่า เฮ้ยงั้นก็ต้องทำงานก่อนแล้วนะขอตัวไปทำงานกันนะครับน่าจะนานพอสมควรอาจจะตัดมาเป็นตอนกลางคืนเลยก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ โอ้ยสักที ก็ นั่นแหละครับผมก็งานผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่ 100% เพราะว่าคือเสร็จจากนี้ไปก็ต้องส่งตรวจแล้วก็รอมาแก้นะครับวันจันทร์แต่ก็ ถือว่าวันนี้ภารกิจ คอมพลีทแล้วหลังจากที่เมื่อวานก็ขี้เกียจทั้งวันนะครับจริงๆวันนี้ก็แอบอู้ไปหลายชั่วโมงเหมือนกันนะแอบไปงีบประมาณ2ชั่วโมงนะครับแล้วก็กลับมาทำต่อมันก็เลยเสร็จช้ากว่ากำหนดไป ชั่วโมงครึ่งนะครับนิดเดียวชั่วโมงครึ่งเกือบ2ชั่วโมงนะครับแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้วาดรูปเลยเฮ้ยยังต้องไปวาดรูปต่อนะครับผมเดี๋ยวตัดไปเจอตอนที่เราวาดรูปกันเลยนะจ๊ะ ครับผมก็ได้วาดรูปเสร็จนะครับ เป็นนี่ โจทย์เป็น Shaun the Sheep นะครับผมเป็นการ์ตูนวัยเด็กนะผมก็ไม่รู้ว่าได้ทันดูตามปีที่มันฉายจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่ผมได้ดูผ่านช่องแก๊งการ์ตูนนะครับผมซึ่งก็ได้หายไปแล้ว นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ วันนี้เท่าที่เห็นเนาะก็มีการทำงานทั้งวันนะครับ แล้วก็เจ้าเจมส์ก็ได้กลับไปอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าเรายัง work from home อยู่เนาะยังไม่มีกำหนดการที่แน่ชัดว่าต้องกลับไปทำบริษัทเมื่อไหร่นะครับ แต่ผมก็น่าจะต้องอยู่นี่ต่อไปนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับวันนี้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ See you tomorrow. Bye bye. วันนี้ชดใช้กรรมทั้งวันเลย